ประกาศเลยครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยตัวน้องมีนเองเขาก็เรียกว่าไปเติบโตอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเองเราก็อยู่กันกี่ปีละสิบเอ็ดปี
ใช่ก่อนเลยอ่ะ อืม สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดปี
ใช่ซึ่งเราเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เป็นวันที่เราเนี่ยแบบว่าจัดงานแล้วเราก็อยากที่จะ ประกาศพร้อมกันดีกว่าเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเริ่มต้นเราเริ่มต้นมาด้วยกันเนาะตอนนี้เราสิ้นสุดวาระเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเองเราก็อยากที่จะรับพร้อมกันเพื่อจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีความแบบว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรขนาดนั้นค่ะ
ไม่ต้องเคลียร์วุ่นวาย
เอ
ใช่
อ
ใช่ก็ตอนแรกจริงๆคิดว่าไม่ได้อยากจะแบบโอ้โห ประกาศอะไรใหญ่โตอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆปีนี้ปีนี้ก็เป็นปีผ่านงานอะเนาะยังมีงานที่แบบต้องทำด้วยกันแล้วก็น่าจะได้เห็นมีนมีนไปแจมในซีรีส์
อืม อืม
พี่สนุกก็ยังดูแลรับผิดชอบงานมีนอยู่อะไรเงี้ยตลอดทั้งปีนี้เหมือนกันนะ
เจ็ดปีกับความแบบว่า
ใช่ เดี๋ยวอันนี้อะไรคะเนี่ย
บิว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 
อ๋อ บิวเหรอคะ
บิว
ตัวหน้ามัน
เฮ้อ๋อ
ตัวหน้ามัน
เหงื่อเหงื่อแตกค่ะเหงื่อแตกค่ะ
ผมว่าผม อ่ะผมมาก่อน Ultimate Two อีกถ้าว่ากันแล้ว
เป็น
จริง
หมายถึงว่า
เป็นคนเปิดประตู
ผมผมก็เป็นนักแสดงคนแรกที่พี่นุ๊กมาเป็นผู้จัดการเนาะพี่สนุกก็เปลี่ยนมาเป็นอาชีพผู้จัดการเต็มตัวเนี่ยพอจากเราเนาะเราก็แบบ ใช้คำว่าเราก็เดินทางมาด้วยกันแล้วกันแล้วก็รู้จักรู้จักกันมาเยอะครับแล้วก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเราอ่ะเราก็มีสิ่งที่เราชอบแตกต่างกันเนาะเราก็ support กันอยู่
อืมก็
มันตัดสินใจยากไหมคะมี
ตัดสินใจยากแล้วก็คุยกันมานานจริงๆแล้วเกริ่นเรื่องนี้กันมาหลายปีแหละแล้วก็เพิ่งจะมาจริงจังกันเมื่อปลายปีที่แล้วครับ
อืม ก็มีการแบบวางแผนกันแต่ก็ไม่ได้ห่างหายกันขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่มีนบอกแล้วว่ามันก็มีมันมีงานที่ยังทำงานด้วยกันอยู่ครับแล้วก็ตัวมีนเองเนี่ยเขาก็แบบเหมือนเป็นการปรึกษากันแต่มันลักษณะปรึกษามันจะไม่ได้เป็นแบบว่าเฮ้ยเป็น
ใช่
feel เหมือนแบบว่าการทำงานในแง่ของการที่แบบว่าเฮ้ยทำงานจังๆขนาดนั้นมันจะเป็นการการปรึกษาแบบพี่น้องแล้วเออว่าแบบว่ามีอะไรแนะนำไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะว่าเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กเราเห็นตั้งแต่สิบเจ็ดเนาะแล้วตอนนี้เขาเท่าไหร่แล้วสิบแปดแล้วอะเออดังนั้นแต่ปุ๊บเราเห็นตั้งแต่วันแรก
อืม แก่เนาะ
ที่เขาเดินมา
อืม
เห็นวันแรกที่เราแบบว่าเฮ้ยเห็นเด็กคนนึงใส่เสื้อโปโลแล้วเดินมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเราก็จำภาพนั้นได้เราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเขาเติบโตเราเข้าใจแล้วเราเองเราก็ happy กับสิ่งที่เขาเลือกด้วย
คือหลังจากนี้มีนจะแบบดูแลตัวเองยังไงอะไรยังไงวาง
อืมก็ระยะนี้ก็คงมีการ set up ทีมงานมาช่วยดูแลแหละครับผมก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกตัวเองเริ่มมีอายุแต่ว่าไม่อยากแก่ไงอ่าเราก็รู้สึกว่าเรายังสนุกเรายัง เป็นเหมือน day one ที่เราเข้ามาในวงการบันเทิงอยู่อะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะมีช่วงเวลาอีกสักประมาณนึงแหละที่จะได้สนุกกับอาชีพนี้แล้วก็ได้ลองเลือกลองทำในสิ่งที่เราอยากทำที่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวคง set up ทีมขึ้นมาแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการผ่านงานกันนะฮะก็ได้เจอกันอยู่ตลอดแหละใช่
หลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยการที่เออ เรากับผู้จัดการที่อยู่กันมานานแบบ ขาดแยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่มีนะผมคิดว่าส่วนตัวผมผมรู้สึกว่า
อืม เพราะว่าก่อนหน้าที่จะประกาศคุณฝนยังโทรมาหาฉันอยู่เลย เอามา
ในวันเดียวกันนั้น
ในวันเดียวกันนั้นเลย
<laughs> ก็ยังไม่ได้ก็ยังทำงานด้วยกันอยู่
ยังไม่ได้ยังทำงานด้วยกันอยู่ก็อยู่ข้างกันอยู่เลยใช่
คือผมว่าสมมติถ้าเราจะมีปัญหากันนะที่ผ่านมาไม่ใช่แปลว่าเราจะไม่มีปัญหากันเนาะเราก็มีปัญหากันมาตลอดแต่มันเป็นปัญหาจากการทำงานที่ว่าเราก็อยากได้ให้งานมันดีที่สุดเนี้ย
อืม
ฉะนั้นมันก็การการมีปัญหามันมีได้อยู่แล้วครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราผ่านปัญหานั้นมาได้แล้วเราก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่การทำงานแหละ
อืม
แม้ว่าการทำงานมันจะผ่านไปแล้วหรือว่ามันจะอะไรก็ตามแต่ว่าความสัมพันธ์ในฐานะพี่น้องหรือคนที่ คอยส่งกันคอยช่วยเหลือกันมาตลอดสิบเอ็ดปีก็ยังอยู่
ก็คือแค่พักจากการที่เป็นคนดูแลผู้จัดการไปเป็นพี่น้อง
ดูแล พี่น้องมาเป็น
จริงๆเรียกว่าเป็นพี่น้องตั้งนานแล้วนะครับจริงๆจริงๆไม่เคยไม่เคยก้าวข้ามคำว่าพี่น้องนะครับทุกคนต้องเคลียร์ก่อนเนาะ
เออ
แปลกๆมากเนี่ย
แปลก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 
แปลกๆแล้ว ก็เป็นพี่น้องตลอดเวลานั่นแหละใช
ไม่ได้ยุติความสัมพันธ์อะไรกันนะฮะไม่ใช่คลิป
่ ใช
ไม่ใช่หมาย่
ยุติความ
เป็น
ถึงว่าจากจากเมื่อก่อน
เออ
จากที่ต้องทำงาน
คือ เออด้วยกัน
จากนี้มันฐานะเป็นอะไร
อืม
อืมผมผมคิดว่าก็คงเป็นการ เป็นเป็นการกระโดดไปอีกเส้นทาง อีกเส้นทางไหมก็ไม่แหละก็เรียกว่าเป็นการแบบ ค้นหาเส้นทางของตัวเองกันครับอืม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ได้ยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกันว่าหลายคนก็แบบว่าเอ๊ะทะเลาะกันหรือเปล่า
ไม่ทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันน่าจะไปอยู่ในศาลนะครับตอนนี้
ถูก
ไม่น่าจะได้มายืนอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
แรงมาก
ศาลจ้าภูมิจ้า
ศาลพระภูมิไปไป
เออ
ไม่
สาบานอะไร
ก็เออไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วอะเหมือนที่มีบอกแหละการทำงานอะขนาดเราทำงานกลุ่มกับเพื่อนสมัยเรียนอะเรายังแบบว่าเป็นเพื่อนกันยังตีกันได้เลยอะไรเงี้ยเราคิดว่าไม่มีการทำงานไหนที่มันจะแบบว่าเฮ้ย happy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีการทำงานที่เราไม่ happy แล้วเราออกไปทำงานดังนั้นปุ๊บเราทุกงานอะมันการเคลียร์กันตลอดเวลาเราก็ไปทำงานกันปรับจูนกันไปกันมาซึ่งเรารู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วระยะเวลาสิบเอ็ดปีอะเราว่า ชีวิตนุกอะนุกนุกก็รู้สึกว่านุกทำงานสิ่งสิ่งนี้มานานมากเหมือนกันกับสิบเอ็ดปีเพราะว่าก่อนหน้านี้นุกก็ทำงานอื่นมาก่อนเนาะแล้วก็ทำงานนี้แต่เขาก็พูดถูกเขาบอกว่าตั้งแต่ผม เป็นเด็กเลยอะตั้งแต่ผมเรียนมัธยมจนถึงตอนนี้ ผมเรียนจบมาแล้วหลายปีแล้วด้วยเขาก็ทำงานกับนุกมาทั้งชีวิตเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเออก็จริงว่ะพอน้องสนองอย่างนี้เราก็รู้สึกว่า ดังนั้นปุ๊บเราเข้าใจเลยว่าวันหนึ่งพอน้องเขาคิดว่ามันถึงจุดที่เขาเองเขาก็อยากมีเส้นทางของเขานะเราเองเราก็ต้องเป็นพี่ที่คอย แบบว่าอยู่ข้างๆเขา support เขาแล้วก็ต้องให้กำลังใจเขาเหมือนกันครับดังนั้นดังนั้นปุ๊บจะบอกว่าเราเองเราไม่ได้ไม่ได้คุยกันไม่ไม่ใช่ครับก็คุยกันตลอดเวลา
เป็นปีมีน้ำตาไหม
มี มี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 น้ำตาแต่ไม่ได้เป็นเอาจริงๆนะ มันไม่เป็นน้ำตาที่แบบเสียใจอ่ะ มันเป็นน้ำตาที่แบบว่ามัน มันเป็นมิตรภาพมัน นี่บิวป่ะเนี่ย <laughs> ไม่มันคือน้ำตาที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราผ่านเราเราเห็นเด็กโตจากเด็กที่วันแรกวันแรกที่ที่ก้าวมาจากจากฉะเชิงเทรานั่งรถตู้มาแล้วเราวันที่เขาแบบว่าหิ้วกระเป๋ามาทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มานอนกับเรามาอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันเนี้ยเขาเองเขา เขาเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งวันที่เขามีแฟนคลับวันที่เขามีงานใหญ่ๆวันที่เขาสามารถซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถให้ตัวเองได้เรารู้สึกว่าอันนั้นเป็นความสุขของเราดังนั้นปุ๊บเราเลยเราเรามองว่ามันคือความสุขที่มันมาน้ำตามันเลยมาจากความสุขนั้น
นี่แหละ นี่แหละ
มีละค่ะ
ถามว่าอะไร
บอกว่าสิบเอ็ดปีมีน้ำตาไหม
ครับ
ก็มีนะมีแหละครับมันก็เราก็ผ่านเรื่องราวกันมาเยอะเนาะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ่อการที่เราจะ เดินต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมีเส้นทางของตัวเองที่แข็งแรงกันทั้งคู่ ฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งสำคัญมากกว่า อดีตที่มันแบบดีมากๆที่มันผ่านมาเนาะก็คือปัจจุบันที่มันเป็นตัวของตัวเองแล้วแข็งแรงกันทั้งคู่ครับฉะนั้นการที่เราแยกย้ายกันออกไปไม่ได้แปลว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งล่มสลายอะไรเงี้ยเราก็จะ โตด้วยความแข็งแรงกันแล้วก็วันนึงเราก็จะหันกลับมาดีใจให้กันมามอบดอกไม้ให้กันมา เราอาจจะมีการร้องไห้ที่ เขาประสบความสำเร็จหรือผมประสบความสำเร็จในวันนั้นเราอาจจะเป็นแบบบอสสองคนที่มานั่งคุยกันก็ได้
เออ
อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า
ทำทำเป็นสันๆเนี่ย
อ่ะก็แปลว่า
ครับ
ก็แปลว่านี่ก็คือต่างคนต่างแค่ว่าไปหาเส้นทางของตัวเอง
อืมจริงๆแล้วเอาจริงๆนะมันมันไม่ได้บอกว่าสัญญาเนี่ยมันแบบว่าระยะเวลาจริงๆมันอยู่กันมาบางบางช่วงเวลามันไม่ได้เซ็นด้วยซ้ำเออมันเป็นสัญญาใจด้วยซ้ำ
เพราะเพราะจริงๆก่อนมี Ultimate Troop เราไม่ไม่ได้มีสัญญากัน
ไม่ไม่ขนาดนั้น
เพิ่งเพิ่งมาตอน
มันตอนช่องสามเนี่ย
ใช่ก่อนก่อนหน้าช่องสามได้สักพักหนึ่งเพราะว่าพอมีสังกัดแล้วพอเราก็อยากเป็น
อืม
part เดียวกับน้องๆในสังกัดทุกคนนะครับไม่ได้อ่ยากจะแบบว่าโอ้มีสิทธิพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็เซ็นสัญญากันไปแล้วพอพอมันหมดสัญญามันก็
ใช
สำหรับเรามันก็คือแค่หมดสัญญาในปากกาแหละแต่สุดท้ายในชีวิตเราเราก็ยังมีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
จริงๆมีอะไรเป็นห่วงกันไหมคะหมายถึงว่าพอที่เราต้อง ต้องเดินทาง
อืมจริงๆจริงๆแล้วอ่ะอย่างนุกเองอ่ะมันไม่คือมันก้าวข้ามผ่านของเพื่อนร่วมงานแล้วมันคือพี่น้องครับดังนั้นปุ๊บความเป็นห่วงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นจริงๆมันก็เป็นแบบแม่ของฝั่งวงการบันเทิงเนาะดังนั้นปุ๊บเราเองเราก็เห็นเขาเราไม่ได้อยากเห็นภาพที่ว่าลูกเราล้มน้องเราล้มแล้วเราเองจะแบบว่าเฮ้ยเดินถอยออกมาแล้วไม่มองอะไรเลยดังนั้นปุ๊บทุกครั้งเวลาเห็นเห็นน้องทำอะไรก็ตามเราก็จะมีความเป็นห่วงอยู่แต่เราเชื่อว่าเขาสามารถที่จะเติบโตด้วยตัวเขาเองได้เราเชื่อว่าขาเขาแข็งแรงได้วันหนึ่งเรื่องสมมติว่าเขาล้มตัวเราเองเราก็อาจจะเดินเข้าไปแล้วก็ประคองเขาขึ้นมาดังนั้นเราเรารู้สึกว่าวันนี้เราเจอเพื่อนวันนี้มีเพื่อนเพื่อนมาที่นักข่าวมาคนที่เขาเห็นกับน้องอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วอะดังนั้นเราเออคิดว่า คนที่อยู่ข้างเราอะแล้วก็อยู่ข้างน้องอะคือคนเดียวกัน คือเพื่อนพี่น้องกลุ่มเดียวกันดังนั้นปุ๊บวันที่วันนี้พอมาประกาศไปเชื่อเลยว่าแบบว่าเพื่อนเราเองอะใจหายแต่เพื่อนบางคนที่สนิทมากๆหลายๆคนอ่ะแอบรู้มาก่อนบ้าง กระซิบมาก่อนบ้างดังนั้นปุ๊บมันเลยไม่ช็อกมากสำหรับเพื่อนบางคนเพื่อนเขาก็แบบรู้ว่าเราทั้งคู่อ่ะเดี๋ยววันนึงมันก็ต้องถึงวาระแล้วนะแต่บางคนแบบไม่รู้เลยอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราก็เลยบอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้น
มีรับอะไรอยู่ค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างเป็นห่วง ก่อนหน้านี้ช่วงที่เพิ่งคุยกันเรื่องเรื่องที่ว่าเราจะอ่า หมดสัญญานี้แล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันนะอะไรเงี้ยคุยกันช่วงแรกเราก็เป็นห่วง แล้วก็จำได้ว่ามี เคยคุยกันจริงจังเลยนะอันนี้จริงจังเลยว่าพี่นุ๊กก็บอกว่า วันแรกจำได้ว่าเขาก็บอกว่าเออถ้าสมมติมีนไม่อยู่จริงๆเนี่ย บริษัท Ultimate Troop จะเป็นยังไงจะรอดไหมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย วันนั้นมันเป็นวันที่ ผมตัดสินใจเลยว่า งั้นยังไงผมก็ต้องออก เพราะว่าบริษัทนี้ถ้าไม่มีผมคนเดียวแล้วอยู่ไม่ได้มันมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ครับแล้วผมก็อยากให้พี่สนุกนะครับผู้จัดการผมในฐานะพี่ชายผมในฐานะคนที่ผมแบบ ให้เกียรติแล้วก็อยากให้เขาแข็งแรงเติบโตมากๆอยู่ได้ ในฐานะเจ้าของบริษัท Ultimate Two ไม่ใช่ Ultimate Two เป็นผมผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้น เราก็ต้องเป็นกันแบบนี้แหละ แล้ววันนี้ที่ได้มาเห็น line up ได้มาเห็นเด็กใหม่ๆได้มาเห็นเพลงเห็นซีรีส์ที่มันจะเกิดขึ้นนะ เอาจริงความเป็นห่วงหายไปเยอะมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่สิวะ Ultimate Troop ที่มันควรจะต้องเป็นนะอืมแล้วเราก็คงได้มีโอกาสมาร่วม collab ได้มีโอกาสมาร่วมสนุกได้มีโอกาสมาร่วมปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดี
คือในฐานะหนึ่งเราก็พร้อมที่จะแบบช่วยผลักดันกัน
อยู่แล้วฮะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มีผมด้วยนะติดตามด้วย ดูใช้งานนะฮะ
มาร่วมแจมร่วมแจมร่วมแจม
ครับผม
ค่ะอยากฝากอะไร
มีหลายอย่าง
ที่อยู่ด้วยกันมาอยากฝากอะไร
อืม อยากฝากอะไร จริงๆก็คุย คุยกันไปเยอะแล้วครับแต่ถ้าให้พูดต่อหน้าสื่อก็คง คงอยาก อยากให้ อยากให้มีความสุขแล้วก็อยากให้ อยากให้มีพลังแล้วก็มีความครีเอทีฟอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆขอให้ได้เจอ เจอทีมงานเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ส่งเสริม ไอเดียของเราให้ ยอดเยี่ยมต่อไปครับ
ก็เออขอบคุณก่อนกัน ขอบคุณที่แบบ ทำงานให้เราเต็มที่ตลอดเวลา แล้วก็
มาละมาละ
เอ้ยมีอยู่
มาละ
ก็ขอบคุณที่ทำงานให้เต็มที่ตลอดเวลาแล้วก็ มันเหมือนเป็นภาพเป็นภาพที่เรา เดินมาด้วยกัน เดินมาด้วยกันแล้วก็ล้มมาด้วยกัน ดังนั้นปุ๊บ สิ่งที่พี่คนหนึ่ง รู้สึกว่าผูกพันกับน้องคนนี้มากๆก็คือ การที่เราเห็นว่า เขาเองอะ วันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จ วันหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ยืนข้างเขาเหมือนช่วงเวลาเสียทีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่เราก็เชื่อว่าตัวเขาเองอะเขาเขาแข็งแรงแน่นอนน้องคนนี้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก ตั้งแต่หนูทำงานมา ตั้งแต่เป็นเด็กในบ้านมาเขาเป็นตัวท็อปของบ้านไม่ใช่แค่เรื่องไม่ใช่เรื่องรายได้ มันคือตัวท็อปในเรื่องความรับผิดชอบ น้องคนนี้ทำงานตรงต่อเวลามากรับผิดชอบงานมากใส่ใจรายละเอียดงานมาก สิ่งที่เราอะอาจจะฝากในแง่ของในอนาคตของเขาคือการที่ตัวเขาเองคือมีน่ะเป็นคนพูดพูดไม่ค่อยหวาน กับกับกับพี่กับคนอื่นเนี่ยมีจะเป็นคนอ้อนไม่ค่อยเป็นมีเขาเป็นคนอ้อนไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่เขาใช้การกระทำเชื่อไหมว่าเมื่อย้อนกลับไปตอนตอนเด็กๆอ่ะตอนรู้จักกันได้สามสี่เดือนอ่ะวันเกิดนุกอะนุกถึงขนาดแบบว่ามีน happy birthday พี่หน่อยพี่พิมพ์ข้อความให้แล้วก็ส่งมาแล้วมีนก็ลงจริงๆไอเด็กม ห้าคนนั้นลงให้กับกับเด็กตุ๊กนอนงงๆอยู่ว่าแบบอะไรยังไงจนวันหนึ่งอะรู้สึกว่าเฮ้ยมีเพื่อนคนหนึ่งมาเตือนสติว่ามึงเอาจริงๆนะเด็กที่พิมพ์ข้อความยาวมากคือตอนนี้อยู่กับมึงไหมแล้วเด็กที่พิมพ์ว่า เอช พี ดี อ่ะตอนนี้เขาอยู่กับมึงหรือเปล่า ตอนนั้นเราก็เลยสะท้อนตัวเองเลยว่าเฮ้ยเอาจริงๆคนคนนี้อยู่กับเรามาด้วยการกระทำจริงๆเขา เขาเขาดีกับเราจากการกระทำจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ การที่เราแบบไม่ได้เดินไม่ได้เดินข้างกันเหมือนสิบเอ็ดปีที่ผ่านมามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราเองทั้งคู่จะหายจากกัน มันใจหายแต่มันยังหายใจอยู่ดังนั้นปุ๊บการหายใจครั้งนี้มันเป็นการเติบโต ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับ